เราก็เป็นฟาร์มขนาดเล็กเราผลิตข้าวมาสามสิบกว่าปีแล้วแต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราสามารถสีข้าวสีข้าวเอง
สีสีข้าวเองได้
ผ่านมาเราก็ไปสีข้าวที่ข้างนอกที่ลงลงสีในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะได้ได้ได้ข้าวกลับมา
อ่า ไม่ได้ลำ
ลำลำเราลำเราต้องซื้อแล้วก็ก่อนเกี่ยวข้าว
ค่ะ
ลำจะแพงมาก บางบางที่ซื้อไม่ได้คนคนอื่นเอาไปหมดเลยก็ได้ลำด้วย
โอ้ ค่ะ
ได้ใบข้าวด้วยใบข้าวก็ต้มให้หมา
ใช่ปลายข้าวก็ต้มให้หมา บางที่บางที่ขยันหน่อยเขาก็ต้มให้หมูกินได้นะ
อืมอืม
แล้วอีกประโยชน์หนึ่งที่เราได้ลองทดลองใช้วันนี้นะคะ เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องบดหรือเปล่า เครื่องบด
อืมเครื่องบด
เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดูว่าข้างใน
อันนี้บดได้ได้ได้หยาบและก็ละเอียดอันนี้เมื่อเมื่อกี้นี้เราบดละเอียด แต่มันก็เปลี่ยนตะแกรงนี้
ค่ะ